เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งไฟบั้งแรกพี่น้องชุมชนคำครตาบุญสามทรงเข้าร่วมชิงชัยหน้าที่ของทีมงานเด็กศิลป์เป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัยขอทีมงานเด็กศิลป์จงโชคดี สาม เดี๋ยวไปไหนนะดอกนั่น สองหนึ่งไป อาญาเต็มมืออาญา อาญาเต็มมืออาญา ย้อนมาคอยละเป็นหนึ่งเขาหลายไปเลยไปบ่ายละเต็มมืออาญา อาญา อาญาแปด